สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับ มาใน EP กิ๋นดีกิ๋นลำแหมแล้วครับ วันนี้ปี้หนานเกิ้มนำเสนอเมนูนี่เลยครับ เมนูสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ๋ครับ ยำมาม่าหมูสับครับ แต่วันนี้หมูสับปี้หนานเกิ้มทำแบบรวนแห้งนะครับ ทำเป๋นแบบคั่วหอมๆ เลยนะครับ ใส่ก้าน้ำป๋าอย่างเดียวนะครับ นี่ครับมาม่านะครับ จะว่ามาม่าก็บ่ได้เนาะ ใจ๊ไวๆ นะครับ ไวๆ ซอง 5 บาทเกิ่งนั่นนะครับ ตี้มันรสชาติเค็มๆ หวานๆ นั่นเนาะ นะครับ ตี้ละอ่อนเอาไว้กิ๋นเล่นนั่นนะครับ มันจะกรุบๆ หน่อยๆ นะครับ แล้วมันก็บ่ค่อยไก่สักเต้าใดนะครับ เหมาะแก่ก๋านเอามายำนะครับ เอาละครับ เอามาเริ่มต้นในก๋านทำยำมาม่าหมูสับกั๋นเลยครับ เริ่มต้นจากก๋านใส่น้ำตาลครับ วันนี้ใส่น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ วันนี้เป๋นน้ำตาลทรายนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ 2 ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ ประมาณ 2 ช้อนเหมือนกั๋นครับ ถ้ามันบ่ส้มเนี่ยเฮาใส่แหมนะครับ พริกแด่ครับท่านผู้ชมครับ นี่พริกขี้หนูสวนหรือพริกแด่บ้านเฮานั่นเองนะครับ เผ็ดๆ เลยครับ นี่นะ ซอยตวยคิวติดเนื้อติดตั๋วครับ เข้าต๋าพ่องก็มีนะครับ ใส่ลงไปครับประมาณ 20 เม็ดนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือส้มลงไปเลยครับ เพราะว่าเฮาต้องก๋านหื้อน้ำมะเขือส้มออกตวยนะครับ ใส่มะเขือส้มไปแหมห้าแก่นใหญ่ๆ นะครับ แค่นี้ก่อนครับ แล้วก็คนก่อนครับ คนหื้อน้ำตาลทรงน้ำตาลทรายละลงละลายนะครับ คนหื้อพริกมันได้ทำงานนะครับ บ่ต้องคนก่อยนะครับ คนแฮงๆ แซะจ้างมัน สะเด็นจ้างมันนะครับ เอาน้ำตาลทรายมันละลายว่านะครับ ถ้าใผมีน้ำตาลปี๊บก็ใจ๊น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แต่วันนี้ปี้หนานเกิ้มนำเสนอเป๋นน้ำตาลทรายครับ เพราะว่าต้องก๋านความหวานจัดๆ นะครับ แล้วก็ใจ๊น้ำมะนาวแบบเปรี้ยวๆ ของแท้เลย แบบหวานจัด เปรี้ยวจัดนะครับ แล้วก็เผ็ดจัดนะครับ ด้วยพริกขี้หนูสวนหรือพริกแด่บ้านเฮานั่นเองนะครับ ถ้าอยากหื้อมันเผ็ดนะครับ หนีดอย่างปี้หนานเกิ้มเนี่ยนั่นนะครับ หนีด หนีด หนีดนะครับ หนีดพริกแด่ตี้เฮาซอยๆ แต่ถ้าบ่อยากเอาเผ็ดก็บ่ต้องหนีดนะครับ เพราะว่ามันตึงออกมาแน่นอนรสชาติของความเผ็ดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปี้หนานเกิ้มจะมาใส่ผักก่อนนะครับ ใส่ผักก่อนก็มีหอมหัวใหญ่ครับ ต้นหอมครับ แล้วก็ผักกำปืนนะครับ หรือขึ้นฉ่ายนะครับ ใส่ลงไป <coughs> มันจะได้ใส่อันมาม่าก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่วัตถุดิบสำคัญของเฮาลงไปครับ นั่นก็คือมาม่านะครับ วันนี้จัดไปเลยครับ สี่ซอง สี่ซองนะครับ
กวนได้ก็ได้
มันจะกวนได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ที่จริงมีถุงมือก่อนนี่
นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพักสักครู่ เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มไปเอาถุงมือก่อน โอ้ยเนาะท่านผู้ชม ถุงมือเปิ้นมาตรฐานนะครับ ในมือปี้หนานเกิ้มบ่มาตรฐานครับ ใหญ่ล้ำไปครับ โอ้ มืออย่างกบอัน 2 ขวบนะครับ เอาละ เอาปากออกครับ กวนด้วยมือเลยนะครับ ใส่ถุงมือนี่บ่ใจ้หยัง เพื่อความสะอาดแล้วนะครับ กั๋นเผ็ดนะครับ กั๋นมันเผ็ดบ่ได้ ท่านผู้ชม จกกั๋นมาจะอี้เลยครับ แต่ใส่ถุงมือก็จะดีอย่างนะครับ เฮาจะได้ยุ่ยๆ <laughs> ฮู้จักยุ่ยๆ ก่อครับ ก็คืออันเตเนาะ เขาฮ้องว่าเตยุ่ยนะครับ คือเส้นมันได้แตกตั๋วนะครับ เวลาเฮาไปจัดจานใส่ถ้วยมันจะได้ดูปุ๊ๆ เนาะ ใผตี้บ่เข้าใจ๋กำเมืองก็ถามเปื้อนๆ ดูนะครับ คนตี้ฮู้เป๋นเปื้อนภาษาเมียงนะครับ แต่ถ้าบ่เข้าใจ๋แต๊ๆ ก็หลังไมค์มาได้ครับ เอาละนะครับ ปี้หนานเกิ้มจะใส่วัตถุดิบตี้สำคัญแหมอย่างนึ่ง นั่นก็คือนี่เลยครับ หมูสับนะครับ เอาละ เหลือไว้เกิ่งครับ เอาไว้โปะหน้า ใส่ลงไปครับ โอ้ย ฮ้อน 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 เหมาะขนาดครับ เอาละครับ เดี๋ยวเฮาไปเจอกั๋นตี้โต๊ะอาหารเลยครับ ไปช่วงกิ๋นดีกิ๋นลำนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ยินดีต้อนรับเปื้อนๆ แหมกำนึ่งครับ เข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก วันนี้ใน EP กิ๋นดีกิ๋นลำครับ กับยำมาม่าหมูสับเด้อ โอ้ จานยิ่งใหญ่อลังการนะครับเปื้อนๆ ตี้บ่หันนั้นมาม่าเลยก็เพราะว่าหมูสับเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีเล้งครับ เล้งหน้ากาดผ่านนะครับ ก็เหมือนจะฮู้ยังไงบ่ฮู้ว่าจะได้กิ๋นของแห้งนะครับ ก็เลยจัดเล้งมาหื้อแหมนึ่งถ้วยใหญ่ๆ นะครับ เอาละครับ เฮาบ่อู้พร่ำทำเพลงละเฮ้ย มายอกครับ อยากกิ๋นข้าวขนาดนะครับ กับเมนูวันนี้ครับ ยำมาม่านะครับ ยำมาม่านะครับ หมูสับนะครับ แบบแห้งๆ เลยนะครับ
เพราะมาม่าดูดน้ำไปหมดแล้ว
ตอนนี้มาม่ากิ๋นน้ำไปหมดแล้วครับ
ก็อร่อย
นี่ครับเพื่อนๆ ครับ มาม่าจะเด้งๆ อยู่นะครับ ใสๆ เลยนะครับ มีน้ำมีนวล บ่ถึงกับเละนะครับ แล้วก็กิ๋นอร่อยครับ รสชาติอยู่ตี้เส้นมาม่าหมดเลยครับ ก็นึกว่ามันจะจ๋างนะครับ เดี๋ยวนี้นะ ใช้ได้ครับ รสชาติจะมีความเปรี้ยวนำนะครับ แล้วก็มีเผ็ดหน่อยๆ ครับ วันนี้มีผักกับเหมือนเดิมครับ สลัดเล็บอกนะครับ มีต้นหอมนะครับ หมูสับ เหมาะขนาดครับ ดีเลยครับเพื่อนๆ ครับ
มีระเบิดพริกอยู่หน่อย
แต่ยำมาม่าวันนี้นี่บ่ได้ใส่พริกมาม่าลงไปนะครับ เพราะว่าบ่อยากได้กลิ่นของเครื่องปรุงนะครับ ก็เลยเน้นกลิ่นเครื่องยำเป๋นหลักเลยนะครับ ใส่ว่ามันเผ็ดครับ อร่อยเลย สับซ่าครับ จัดเบาๆ ครับ มาม่าวันนี้สี่ซองครับ ซอง 5 บาทเกิ่ง หันผ่อจี้ว่ามันแห้งนะครับ กิ๋นแล้วบ่ติดคอนะครับ เพราะว่าเส้นมาม่ามีความอิ่มน้ำอยู่นะครับ ขนาดกิ๋นเยอะขนาดนี้เลยนะ เส้นมีความฉ่ำ รสชาติอยู่ตี้เส้นเลยครับ แล้วถ้าเป๋นหมูล้วนหรือหมูลวก เฮาสามารถเอาน้ำหมูล้วนหมูลวกมาใส่ก็ได้ เพื่อจะหื้อมันได้กลิ่นน้ำ แต่ผมว่าอยู่เมินๆ ไปเส้นมันจะเละครับ เลยใช้วิธีนี้ดีกว่า แห้งๆ ฉ่ำๆ เอาละเพื่อนๆนะครับ อยากลองชิมทำตามได้ครับ แรกๆผมทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บ่ได้คั่ว บ่ได้รวนหมูให้ดูเนาะครับ ลวกเส้นนะครับ ลวกเส้นนี่ก็เหมือนทำเหมือนวุ้นเส้นนะครับ ลวกเส้นเรียบร้อยแล้วก็เอาผ่านน้ำเย็นแหมกำนะครับ แต่บ่ได้แจ่นะครับ ถ้าแจ่ปุ๊บเส้นจะขาดความมันความหวานเลยนะครับ เอาผ่านน้ำนะครับ คือเปิดน้ำแล้วก็เอาเส้นผ่านน้ำไปนะครับ หื้อมันหายฮ้อน เปื้อบ่หื้อเส้นมันไก่ตั๋วนะครับ
เผ็ดอยู่นะเนาะ โอ้ ใส่พริก
โอ้ ถ้าเป๋นปากใครจะเหมาะครับท่านผู้ชม ดีเลยครับ บ่กล้ายื่นออกไปครับ มันตกโละๆเอกอะเนาะ ครับ เดี๋ยวเหี่ยเบ้อตังหน้านะครับ เนาะ ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่นะครับ วันพูกมาดูเมนูปี๋ใหม่นะครับ จัดอลังก๋านขนาดนั้นนะเพื่อนๆ นะครับ พร้อมปาร์ตี้ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ ปี๋นี้มีสมาชิกนะครับ มาร่วมแจมนะครับ ส่งท้ายปี๋เก่าต้อนรับปี๋ใหม่ มาดูกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ นะครับ น้ำซุปเล้งครับ
แซ่บอยู่ อร่อยอยู่
กลมกล่อมดีครับ ใช้ได้ เป๋นน้ำซุปได้ แต่บ่ค่อยเผ็ดสักเต้าใด เพราะว่าแม่บ้านกิ๋นมันเลยบ่ค่อยเผ็ดสักเต้าใดครับ ถ้าผมซื้อมากิ๋นเนี่ยนะ จะตำพริกใส่เพิ่มเลย กับบีบมะนาวหน่อย เอาจ๋นลุกต๊องเนี่ย ถ้ายำเครื่องเยอะๆ อี้มันดูฟู่ฟ่าอลังก๋านนี่นะครับ เตรียมนะครับ เตรียมเครื่อง เวลาเฮายำนี่นะ เตรียมเยอะๆ นะครับ ตี้จิเครื่องนี่มันตึงบ่ถ้าครับ บ่กิ๋นก็เคี่ยวออกเนาะ เตรียมเยอะๆ ไว้ก่อน ท่านผู้ชม จัด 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 ขยับหน่อย
แต่ว่าน้อยก็เต็มถาดแล้วนะ ได้นักเหมือนกั๋นนะ
อ๋อ อู้เถิงโควิดก็ลามกั๋นขนาดเนาะ เปื้อนๆ เนาะ
นี่ 250 คน
เชียงรายจะรอดกั๋นเนาะนะครับ จะปิดจังหวัดก็บ่ได้ครับ ก็เรื่องเศรษฐกิจก็สำคัญเนาะ ช่วยกั๋นดูแลครับ ใผตี้กึ๊ดว่าเป๋นบุคคลเสี่ยงก็บ่ต้องไปไหนครับ อยู่บ้าน รวนหมูแห้งๆ อี้มันจะหอมนะครับ หอมกระทะ หอมคั่วกระทะ ต้นหอมหวาน แล้วก็คาว รสชาติมันหวานนะครับ แต่มันคาวเหมือนวาซาบิ ขึ้นหูดัง เอาไว้ฆ่าโควิดครับ อ๋อ แก่นต้นหอม
หอมหัวใหญ่ก็หวานนะ
หอมหัวใหญ่แปงนะครับ ซื้อโลตัส แก่น 10 บาท มากาดเหมือนกั๋นครับ มะเขือส้มนี่หลังบ้าน ผักกำปืนก็หลังบ้าน
มะเขือส้มนักขนาดเลย
ตึงแก่นน้อยแก่นใหญ่เยอะแยะ แต่ว่าก็เด็ดมาใส่ตำส้มกั๋น เลือกไปแก่นอย่างเป๋นห้าหกแก่น มันก็สีดาตวยเนาะ แล้วก็มะเขือส้มใหญ่ตวย กิ๋นมะเขือส้มทำหื้อผิวพรรณดี สังเกตจากคนไทยใหญ่ ผิวพรรณจะสวยมาก เพราะว่าวัตถุดิบหลักในการทำอาหารของเปิ้นตี้ใจ๊เป๋นรสส้ม รสกลมกล่อม จะเป๋นมะเขือส้มนะครับ
ซุปทุกอย่างมีมะเขือส้มหมดเลย
อันนี้ก็มาปะกั๋นยาวๆ แน่ๆ ครับเปื้อนๆ งานก็เริ่มเบาลงไปละนะ เดี๋ยวปี๋หน้ามาก็ งานก็เริ่มกลับมา แต่จะพยายามบ่หื้อขาดไปเหมือนช่วงตี้ผ่านมานะครับ ขาดไปเป๋น 4 วันปู้นเนาะ 5 วันปู้นน่ะ ง่อมขนาดนั้นครับ
นั่นมันหวังจะแต๊เนาะ
จะไปกิ๋นข้าวอันงานแต่งงานหื้อเปื้อนๆ ดู มันก็อย่าบ่เปิงกั๋นครับเนาะ 5 วันนะครับ กิ๋นขาหมูถึง 5 วันเลย
ลาบจิ๊น
ครับ จิ๊นก็ 5 วัน จิ๊นงัววะ จิ๊นควายวะ จิ๊นหมูวะ
สารพัดจิ๊น
งานแรกตี้ไป ไปเหมือนเจ้าอะ ซอยจุ๊มันมีนะครับ ซอยจุ๊เลี้ยงดอก สมัยนี้ คนเมืองบ้านเฮาก็กิ๋นซอยจุ๊กั๋นขนาดนะครับ นี่นะ รับอารยธรรมเนาะ ประเพณีก๋านกิ๋น วัฒนธรรมก๋านกิ๋นมาจากอีสานนะครับ แต่ก็ลำครับ ผมว่าลำ เพราะว่าถ้าเฮาจะกิ๋นซอยจุ๊มันต้องสดๆ จริงๆ นะครับ กิ๋นกั๋นไปเรื่อยๆ นะครับ ซ้อมต๊องไว้นะครับ กิ๋นส่งท้าย ขึ้นปี๋ใหม่วันพูก คือถ้าบ่ได้ซ้อมกิ๋นแอลกอฮอล์ไว้ครับ เอ้า เมาแน่พูกนะ ฮ้องเพลงเป๋นหลัก ลบเอา ฮู้เวลาไปแป๋งไมค์หรือยังนะ ปี๋นี้อุ้ยหายป่วยแล้วครับ กลับมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมกั๋นได้ละตี้บ้าน
เดินเรื่องได้
ครับ โอ้ 2 ปี๋ง่อมสักหม่อนสักตักไปนะครับ
โอ้ จะเสี้ยงแต่เฮา
ลำขนาดนะครับท่านผู้ชม ลำแต๊เลยครับ นี่บ่ใจ้กิ๋นเอาใจ๋เปื้อนๆ FC ไหนนะ กิ๋นเอาใจ๋ตั๋วเก่านะเนี่ยนะ ลำขนาด
เต็มถาด
ถ้าเส้นบะหมี่นี่แนะนำไวๆ นะครับ ซอง 5 บาทเกิ่งนะ เดี๋ยวกิ๋นได้ฮะ
มันเค็มๆ หน่อย
มันจะมีรสชาติเค็มมันหวาน ถ้าเส้นอื่นๆ ตี้เกยเยียะ มันเละแล้วก็มันจะลู่ใค่จืดครับ แต่ยังว่าเนอะ เส้นนี่กิ๋นน้ำดีนะเนาะ ยำมาม่ามีน้ำสักหยดอะ จืดขนาดนะครับ
กลิ่นต้นหอมดีแต๊ กลิ่นต้นหอมดีแต๊
ข้อดีก็เยอะ ข้อเสียก็เยอะนะครับ ต้นหอมนี่นะ ปากเหม็นนะครับ มีกลิ่นตั๋วนะครับ แล้วก็ สิวออก
แต่มะเร็งกั๋ว
แต่ข้อดีก็ช่วยลดการเจริญเติบโตของเซลล์รากนะครับ แล้วก็แก้หวัด แก้ไอนะ ใช้ได้อยู่นะครับ
สร้างภูมิคุ้มกัน
กัดดงกัดดังนี่ดีมากนะครับ ต๋อนกิ๋นนี่กัดดังแต๊นะครับ นอนเมื่อคืนนี่สบายมาก เหลือก้าเครื่องแล้วครับ บ่าเดี่ยวนี้นะ ก่อยจ๊อยกิ๋นกั๋นไปนะครับ ถ้ามีน้ำลำไยนี่เหมาะนะ เนาะ เพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวไว้ก่อนครับ งานส่งลูกค้ามาแล้วนะครับ
นัดมาเอาถูก
กิ๋นแล้วมันง่วงนะครับ ใค่ลู่พักผ่อน เดี๋ยวจะขอไปใส่นี่ครับ <coughs> กระดูกหมูแหมสักหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับนี่ก็เดี๋ยวจะจ๊อยกิ๋นหมูสับ จ๊อยกิ๋นเครื่องมันไปเรื่อยๆ นะครับ ปี้หนานเกิ้มขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆ นะครับ ใผชอบคลิปนี้ก็บ่ได้ลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ หื้อช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานครับ ใน EP กิ๋นดีกิ๋นลำครับ กับเมนูวันนี้ ยำมาม่าหมูสับนะครับ กับแถมนี่เล้งครับ เล้งนะครับ เอาละครับ ขอหื้อเพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ ครับ เจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไปครับ ว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ รสชาติจะเป๋นอย่างใดนะครับ เซอร์ไพรส์หรือบ่เซอร์ไพรส์นะครับ ว่ากั๋นแหมกำนึ่ง ขอหื้อเพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ นะครับ ในสิ้นปี๋นี้ครับ เจอกั๋นใหม่ในปี๋ใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ